สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับ วันนี้ก็ตรงกับฉบับประจำวันที่14พฤศจิกายนปีพุทธศักราช2565นะครับ คุณผู้ฟังที่รักก็สามารถที่จะหา หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มาอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับในท้องตลาดโดยทั่วไปหรือว่าจะอ่านจากออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้ผักกาดหอมจะพูดถึง เรื่องของสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะครับจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกับการประชุมเอเปกซึ่งประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพนะครับ อาจจะเป็นข้อมูลในเชิงวิชาการนิดหนึ่งแต่อย่างน้อยเนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับพอเราอ่านเราฟังเสร็จปุ๊บเราจะได้รู้ว่าการประชุมเอเปกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็จะเป็นประโยชน์อย่างไรบ้างกับประเทศชาติและก็คนไทยด้วยกันทุกคนนะครับ หัวข้อที่ให้ไว้คือสัปดาห์แห่งเอเปกเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ถึงแล้วครับสัปดาห์ที่รอคอยกันนั่นก็คือการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือว่าเอเปก ต้องถือว่าเป็นอีเวนต์ระดับโลกเลยทีเดียวนะครับประชุมที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นี่นะครับระหว่างวันที่18กับวันที่19พฤศจิกายนนี้แต่จริงๆเนี่ย เขา warm up กันตั้งแต่วันนี้แล้วครับวันที่14พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ยอาจจะคิดว่าเอเปกมันเป็นเรื่องไกลตัว ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือเปล่าเพราะว่าเป็นเรื่องของผู้นำประเทศต่างๆเนี่ยเขาจะมาคุยกันชาวบ้านก็หากินกันตามปกตินี่นะครับไอ้ส่วนหนึ่งคิดอย่างนั้นมันก็ใช่ครับเพราะว่าผลจากการประชุมเอเปกเนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับ มันไม่ได้ส่งตรงไปถึงหน้าบ้านทุกคนนะครับ แต่มันมีผลทางอ้อมอ้อมแบบมหาศาลโดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำไปเอาอย่างนี้ครับ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าเวทีนี้เนี่ยคือเวทีความร่วมมือทางเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะตามมามันก็คือผลประโยชน์ทางการค้าและก็การลงทุนนี่แหละครับเป็นหลักเลย ถึงแม้ว่าช่วงหลังๆมานี้เนี่ยจะมีความพยายามเน้นไปที่สิ่งแวดล้อมนะครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องรองครับ เพราะฉะนั้นการจะมีม็อบมาประท้วงเรื่องการทำลายสิ่งแวดล้อมมีม็อบเรื่องเศรษฐกิจสีเขียวไม่มีจริงก็ ขอให้เข้าใจใหม่กันแล้วกันว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอกครับธรรมดาครับเวทีเอเปกไม่ว่าจัดที่ไหนก็ตามสิ่งที่ต้องเจออยู่แล้วคือการชุมนุมเรื่องสิ่งแวดล้อมและก็ความเหลื่อมล้ำ จะเรียกว่าเป็นสูตรสำเร็จได้ไหมก็น่าจะได้นะครับที่ไทยเองเนี่ยก็คงไม่รอดหรอกครับ แล้วทีนี้คำถามคือแล้วเราจะได้อะไรจากการประชุมเอเปก คืออย่างนี้ครับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเศรษฐกิจในระบบเสรีนิยมเนี่ยนะครับหลักๆคืออะไรครับหลักๆคือรัฐทำหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกนะครับและรัฐก็มีหน้าที่ในการจัดสร้างสาธารณูปโภคต่างๆเอกชนเนี่ยเขาจะเป็นผู้ตัดสินแก้ปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจต่างๆเองโดยใช้ระบบของราคาหรือว่าระบบการตลาดเนี่ยนะครับมาช่วยในการตัดสินใจว่าจะผลิตอะไร แล้วก็จะผลิตอย่างไร ราคาเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดนะครับว่ามีผู้บริโภคมากน้อยแค่ไหนหรือว่ามีผู้ผลิตจำนวนเท่าไหร่ฉะนั้นต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้ซะก่อนนะครับ การประชุมเอเปกเนี่ยผู้นำเขาจะคุยกันเรื่องนี้แหละครับประเทศไหนอยากจะขายบ้างล่ะ ประเทศไหนอยากผลิตอยากซื้อบ้างล่ะก็ตกลงกันในกรอบที่กำหนดร่วมกันนี่แหละครับจะคุยกันแบบเป็นกลุ่มก็ได้นะครับหรือว่าจะจับคู่คุยก็ได้เหมือนกันก็แล้วแต่ว่าประเทศไหนเนี่ยวางแผนมาอย่างไงนะครับ เอาละครับทีนี้สิ่งที่ประเทศไทยเราจะได้จากการเป็นเจ้าภาพประชุมเอเปกคืออะไรไล่เรียงกันอย่างนี้นะครับข้อ1คือเพิ่มบทบาทอย่างสร้างสรรค์ของไทยในการร่วมกำหนดนโยบายและก็ทิศทางความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ในภูมิภาคและระดับระหว่างประเทศนี่คือข้อ1ข้อ2ครับสร้างช่องทางในการผลักดันท่าทีส่งเสริมและป้องกันผลประโยชน์ของไทยในเวทีระหว่างประเทศตลอดจนร่วมกำหนดมาตรฐานและนโยบายในประเด็นใหม่ๆของบริบทโลก นี่เป็นข้อ2ข้อ3ครับ การลดอุปสรรค และส่งเสริมโอกาสทางการค้าการลงทุนของไทยกับเศรษฐกิจเอเปกและประเทศที่เป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทย ข้อ4ครับความร่วมมือทางเศรษฐกิจและวิชาการนะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้านการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ด้านพลังงานด้านสิ่งแวดล้อม และก็การปฏิรูปโครงสร้างทางเศรษฐกิจ ข้อ5ครับใช้ประโยชน์จากเอเปกนี้แหละครับ ในฐานะที่เป็นแหล่งบ่มเพาะแนวคิดเพื่อก้าวไปข้างหน้าร่วมกันโดยมีเป้าหมายหลักของเอเปกก็คือวิสัยทัศน์ปูตราจายาคริสตศักราช 2040 นะครับรวมไปถึงการจัดทำเขตการค้าเสรีในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือว่า FTAAP ซึ่งย่อมาจาก Free Trade Area of the Asia Pacific นี่คือข้อ 5 ครับ ข้อ 6 ครับแลกเปลี่ยนความรู้และก็ประสบการณ์ผ่านคณะทำงานต่างๆรวมถึงการเข้าถึงแหล่งข้อมูลในเชิงลึกนะครับซึ่งจะช่วยในการวิเคราะห์แนวโน้มเศรษฐกิจโลกและภูมิเศรษฐศาสตร์รวมไปถึงเครือข่าย Think Tank ที่สำคัญ ข้อ 7 ครับใช้ประโยชน์จากเอเปกนี่แหละครับในฐานะผู้นำความเปลี่ยนแปลงในการปฏิรูปและก็ยกระดับมาตรฐานทางเศรษฐกิจของไทยให้ทันสมัยเป็นสากลรวมถึงเสริมสร้างศักยภาพในมิติต่างๆให้แก่ภาครัฐและเอกชน ทั้งหมดมี 7 ข้อครับ ก็ดูๆแล้วอาจจะเป็นวิชาการไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยยกตัวอย่างอย่างนี้กันแล้วกันว่าวันนี้เรามี EEC อยู่แล้วในประเทศไทยนะครับ เราสามารถต่อยอดจากการประชุมเอเปกได้เห็นภาพไหมครับไทยเราเนี่ยสามารถเป็นศูนย์กลางในการผลิตรถ EV ของโลกได้จาก EEC ที่ว่านี้เมื่อมีการต่อยอดในที่ประชุมเอเปก เหมือนกับที่เราเคยได้รับฉายาว่าเป็นดีทรอยต์แห่งเอเชียนั่นแหละครับ คือไม่ได้แปลว่าทุกคนเนี่ยจะชอบฉายานี้นะครับเพราะว่ามันอาจจะนำมาซึ่งปัญหาอื่นๆเช่นกันแต่ว่าเอาละเมื่อบวกลบคูณหารไปแล้วเนี่ยประโยชน์มันมีมากกว่าโทษ ถ้าเกิดว่าไม่โลกสวยจนเกินไปเนี่ยมันก็ต้องเลือกเป็นดีทรอยต์แห่งเอเชียต่อไปนั่นแหละครับเพราะอะไรครับ เพราะจะนำมาซึ่งการจ้างงานอย่าลืมนะครับว่าการผลิตรถ1คันเนี่ยมันมีวงจรตำแหน่งงานที่มหาศาลเลยทีเดียวโดยเฉพาะบริษัทผลิตชิ้นส่วนนับร้อยๆโรงงานนะครับนั่นคือสิ่งที่คนไทยเนี่ยจะได้ ประเทศไทย ไม่สามารถที่จะพึ่งพาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอย่างเดียวไม่ได้ พึ่งพาอุตสาหกรรมอาหารอย่างเดียวได้ไหมไม่ได้ การระบาดของโควิด -19 เนี่ยนะครับมันส่งสัญญาณให้เห็นแล้วนะครับว่าถ้าหากมีเครื่องจักรเศรษฐกิจน้อยไป และเกิดหลายๆตัวมันเกิดดับไปพร้อมๆกันเนี่ยปัญหามันจะเกิดขึ้นทันทีเลย เราก็ได้เห็นในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องเพิ่มเครื่องจักรให้มันหลากหลายให้มากที่สุดนะครับการเป็นศูนย์กลางการผลิตรถ EV ของโลกเนี่ยนะครับ เราต้องเป็นหนึ่งในนั้นให้ได้แล้วเอเปกสำคัญแค่ไหนคืออย่างนี้ครับ ไทยเป็นสมาชิกของเอเปกนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยประกอบไปด้วยเขตเศรษฐกิจต่างๆจำนวน 21 เขตก็ไล่เรียงให้ฟังกันแล้วกันนะครับเริ่มที่ออสเตรเลียบรูไนแคนาดาอินโดนีเซียญี่ปุ่นเกาหลีใต้มาเลเซียนิวซีแลนด์ฟิลิปปินส์สิงคโปร์ไทยสหรัฐอเมริกาสาธารณรัฐประชาชนจีนเขตบริหารพิเศษฮ่องกงจีนไทเปเม็กซิโกปาปัวนิวกินีชิลีเปรูเวียดนามและก็รัสเซีย กลุ่มสมาชิกเอเปกเนี่ย มีผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติหรือว่า GDP รวมกันแล้วไม่ต่ำกว่า 42 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือ ถ้าเกิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือ 57% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติหรือว่า GDP ของโลกใบนี้นะครับ สัดส่วนการค้ามากกว่า47%ของมูลค่าการค้าโลก จำนวนประชากรคิดเป็น39%ของประชากรรวมของโลก เอเปกสนับสนุนการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในภูมิภาคแบบเปิดกว้าง นั่นก็คือสิทธิประโยชน์ที่สมาชิกเอเปกมอบให้ซึ่งกันและกันเนี่ยแหละครับมันก็จะมีผลให้ผู้ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกเอเปกเนี่ยได้รับประโยชน์ไปด้วย พูดง่ายๆก็คือว่าเรามีของอะไรจะขายให้คน 3,000 กว่าล้านคนถ้าเกิดคิดออกมันก็โกยเงินได้แค่นั้นเองครับ คือบางทีเนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับมันก็เหมือนกับเส้นผมบังภูเขานะครับคิดไม่ออกว่าจะต้องขายอะไรต้องทำยังไงให้คนทั้งโลกเนี่ยได้รับรู้ว่าเรามีของดีๆจะขายกันเอาง่ายๆครับ อย่างกรณีที่ลิซ่าแบล็คพิงค์กลับมาประเทศไทย แล้วก็ไปยืนกินลูกชิ้น ที่บุรีรัมย์เห็นไหมครับแฟนคลับเนี่ยถึงกับต้องตามรอยเพื่อไปกินลูกชิ้นยืนกินกันเลยนะครับ อ่ะดูอย่างเกาหลีกันแล้วกันเกาหลีนี่เขาเก่งเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เราจะไปลอกการบ้านมามันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนี่ครับเพราะว่าทำแล้วประชาชนโดยรวมได้ประโยชน์นี่ครับ ทีนี้โจทย์คือว่าแล้วเราจะทำให้เรื่องราวของไทยเนี่ยอยู่ในความสนใจของชาวโลกได้ยังไง นี่แหละครับคือการบ้านที่รัฐบาลเนี่ยต้องคิดแล้วก็ใช้เวทีเอเปกตรงนี้แหละครับให้เป็นประโยชน์ ประเด็นผู้นำโลกอย่างไบเดนหรือปูตินจะมาหรือไม่มาเนี่ยก็ปล่อยไปครับมุมหนึ่งก็ถือว่ามีข้อดีอยู่เหมือนกันนะครับคืออย่างน้อย เวทีเอเปกที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพเนี่ยก็ไม่มีการเอาเรื่องของสงครามมาเป็นเรื่องหลักจนการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังการระบาดโควิดเนี่ยกลายเป็นเรื่องรองไปเราไม่ทำอย่างนั้นครับ ไทยเราในฐานะกรรมการห้ามมวย จะได้ไม่ถูกลูกหลงนะครับ